แล้วค่ำพี่น้องครับ กะ บ่สวยงามปานใดแต่ก็พอใช้ได้ครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะจำลองนะครับบ่อที่1นะครับ นั่นผ้าใบครับซื้อมา2 คูณ 4 เมตรนะครับผ้าใบ2 คูณ 4 เมตรครับหน้ากว้าง2แล้วก็ กางออกมาก็ความยาว4 เมตร ครับนะครับ ความหนากับ บ่ค่อยหนามากครับเมตรละ60 บาทนะครับ เมตรละ60 บาท ก็อันนี้นะครับก็จะได้ประมาณ 2 บ่อนะครับ เพราะว่ามันพับครึ่งเนาะ พับครึ่ง แล้วเราจะตัดนี้นะครับ หน้ากว้าง2ความยาว4แต่หน้ากว้างพับนะครับพับแต่คันคือออกมาสิเป็น4 เมตร เพราะนั้นคันเต็มพื้นที่ก็คือพื้นนี้4 คูณ 4ซื้อมา6 4 24 60 บาท240 บาทนะครับ240 บาท ได้2 บ่อ เดี๋ยวเราจะมาจำลองก่อนนะครับทดลองเลี้ยงนะครับ โอเคไปดูกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็ วางบล็อก หนึ่งก้อนเนาะครับ แล้วก็ตอกไม้ไว้สำหรับยึดผ้านะครับ แบบคร่าวๆนะครับโครงนี้ เดี๋ยวเราจะ ปูผ้านะครับบัดนี้เนาะ ปูผ้าครับ ปูผ้าแล้วก็ยึดผ้าแล้วก็จะเอาน้ำใส่ ลองดูครับแล้วค่ำพี่น้องครับ ก็ บ่สวยงามปานใดแต่ก็พอใช้ได้ครับ ใส่น้ำไว้ แล้วก็มีผักกระเฉดผักกระถินเนาะครับเนาะ มีหญ้า มีใบ ชูรสครับแช่ไว้ นะครับเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิเอาหอยลงนะครับ ครับเรียบร้อยครับบ่อทดลอง บ่อแรกของเราครับ ความยาวประมาณ4 เมตรนะครับเนาะหน้ากว้าง เมตรกว่านะครับ เงิน อย่ามาเล่นน้ำเข้าใจไหม อย่าแต่หมามาลงเล่นนะครับ ไปเบิ่ง <coughs> มีใบผงชูรสยังมาปลูกครับ มีแบบใบแหลม พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราครับ มีอยู่ เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาหามาเพิ่มครับพี่น้อง ยามมื้ออื่นเช้าหามาเพิ่ม โอเคครับ มันสิไต่เอา